สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ คนอิสราเอลทุกคนเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 8 เริ่มต้นการเชื่อฟังทำตามตั้งแต่โมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้า อาโรนปุโรหิตคนที่พระเจ้าเลือก ทั้งสองคนเชื่อฟังทำตามทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสเรื่องตะเกียงกับคันประทีป พี่น้องครับคำสั่งของพระเจ้านั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะต้องทำงานชิ้นนั้นด้วยมือ ต้องใช้ค้อนทุบทองคำตั้งแต่ฐานขึ้นมา แต่พวกเขาก็เชื่อฟังทำตาม เมื่อผู้นำเชื่อฟัง ผู้ตามก็เชื่อฟัง พระเจ้าทรงตรัสสั่งเรื่องคนเลวี คนอิสราเอลทุกคนต้องมาถวายคนเลวีแด่พระเจ้า เพื่อทำหน้าที่แทนคนอิสราเอล คนเลวีจะเป็นตัวแทนลูกหัวปีที่เป็นของพระเจ้าทั้งคนและสัตว์นะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 8 ข้อ 15 ถึง 19 หลังจากนั้นคนเลวีจะเข้าไปรับใช้ที่เต็นท์นัดพบ ในเมื่อเจ้าได้ชำระพวกเขา และได้ถวายพวกเขาเป็นเครื่องถวายแล้ว เพราะพวกเขาถูกแยกจากคนอิสราเอล และมอบให้แก่เราอย่างสิ้นเชิง เรารับเขาทั้งหลายมาเป็นของเราเพื่อแทนที่ทุกคนซึ่งเป็นคนแรกที่เกิดจากครรภ์มารดา คือบุตรหัวปีทั้งหมดของประชาชนอิสราเอล เพราะว่าลูกหัวปีทั้งหมดของคนอิสราเอลเป็นของเราไม่ว่าคนหรือสัตว์ ในวันที่เราสังหารลูกหัวปีในแผ่นดินอียิปต์ เราได้แยกเขาไว้เป็นของเรา แต่เราเอาคนเลวีแทนที่บุตรหัวปีของคนอิสราเอล และเราให้คนเลวีจากท่ามกลางคนอิสราเอลแก่อาโรนและบุตรทั้งหลายของเขา ให้ทำงานรับใช้แทนคนอิสราเอลที่เต็นท์นัดพบ และลบมลทินให้คนอิสราเอลเพื่อจะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่คนอิสราเอลเมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้สถานนมัสการ ย้อนไปที่อียิปต์นะครับ พระเจ้าได้ผ่านเว้นไม่ฆ่าลูกคนแรกของคนอิสราเอลทุกคน ลูกคนแรกจึงเป็นของพระเจ้า วันนี้พระเจ้าได้แยกคนเลวีออก แล้วชำระพวกเขา ให้คนอิสราเอลนำคนเลวีมาถวาย สรุปก็คือคนเลวีจะเป็นตัวแทนลูกคนแรกที่เป็นของพระเจ้า เพื่อจะมาปฏิบัติรับใช้ในงานต่างๆที่สถานนมัสการ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 8 ข้อ 20 และ 21 โมเสส อาโรน และชุมนุมอิสราเอลทั้งหมด ก็ได้ทำต่อคนเลวีอย่างนั้น คนอิสราเอลทำทุกสิ่งตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสส ในเรื่องคนเลวี คนเลวีก็ชำระตัวเองจากบาปและซักเสื้อผ้าของพวกเขา อาโรนก็ถวายพวกเขาเป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ แล้วอาโรนลบมลทินเพื่อชำระพวกเขาทั้งหลาย พี่น้องครับ สิ่งที่เราเห็นคือเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดทุกเรื่อง มีคำถามในหัวผมนะครับว่าทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทุกคำถามในหัวของผมนั้น มันจบลงที่คำว่าพระเจ้ามีสิทธิอำนาจในทุกอย่าง เราไม่ต้องเชื่อฟังเพราะเข้าใจทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องเราต้องเชื่อฟังเพราะรู้ว่าสิทธิ์ขาดอยู่ที่ใคร โมเสส อาโรน และคนอิสราเอลทุกคนเชื่อฟังทำตามทุกเรื่องที่พระเจ้าสั่ง คนเลวีเองก็อาจจะรู้สึกได้ว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่ไม่เลยนะครับ คนเลวีก็เชื่อฟังทำตามทุกเรื่อง นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขาเข้าใจทุกอย่าง แต่คนเลวีเชื่อฟัง เพราะเขาเชื่อในสิทธิอำนาจสูงสุดที่มีในพระเจ้าพระผู้สร้าง พี่น้องครับ วันนี้ทั้งผมและพวกเราต้องกลับมายำเกรง เชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกเรื่อง ไม่ใช่เพราะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าทั้งหมด แต่พวกเราจะเชื่อฟังทำตาม เพราะรู้ว่าสิทธิ์ขาดทุกอย่าง มีอยู่ในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้เดียวเท่านั้นนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง สิทธิอำนาจและสิทธิขาดทั้งหมดอยู่ที่พระองค์ น้ำพระทัยของพระองค์นั้นดีที่สุดกับคนของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราที่หลายครั้งเราอยากจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ทั้งหมดก่อนที่เราจะเชื่อฟัง แต่ขอพระวิญญาณของพระองค์จะนำให้เราจะรู้ว่าวันนี้เราไม่ต้องเข้าใจทุกเรื่อง แต่เราต้องเชื่อฟังทุกเรื่อง เพราะเรารู้ว่าสิทธิอำนาจและสิทธิขาดทั้งหมดอยู่ที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราเป็นมนุษย์ที่มีสายตาสั้น ไม่สามารถจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูพระองค์รู้ทุกอย่าง และทุกอย่างที่พระองค์กำหนดจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้านำให้เราทั้งหลายจะเชื่อฟังทำตามด้วยความยำเกรง และเชื่อในสิทธิอำนาจของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนด้วยพระองค์ค่ะ เราอยากจะก้าวไปสู่ความเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ด้วยการเชื่อฟังทำตามพระองค์ทุกประการ ขอความเมตตาจากพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ